ก่อนหน้านี้กินแบบไม่เลือกหน้าเลยนะกระทั่งที่แบบกินก๋วยเตี๋ยวสองชามในมื้อเดียวอะเพราะฉะนั้นอาทิตย์นี้เราจะเล่นฮูลาฮูปเจ็ดวันเนี่ยลดได้สองโลจริงเปล่ามันสร้างการเปลี่ยนแปลงอะไรกับเราได้บ้างไปดูกัน
นี่คือผลของการฮูลาฮูปทั้งหมด เจ็ด วันนะคะ ดูสิ มันมี curve ขนาดเนี้ย เห็นปะ ให้ดู curve curve แบบนี้ปึ๊บ
สวัสดีค่ะ มาพบกับ Cherrychu Channel ก็วันนี้เราจะมาทำ challenge ฮูลาฮูปเจ็ดวันลดได้สองโลจริงเปล่า คือก่อนหน้าเชอรี่ดู YouTube แล้วก็เห็นทั้งน้องมินชี่ทั้งพิมวานะคะ น้องๆเชอรี่เลยเป็นแฟนคลับสองคนนี้มาก เขาทำ challenge เจ็ดวันฮูลาฮูปพอเห็นแล้วเออน่าสนใจว่ะ เพราะว่าฮูลาฮูปมันเป็นอะไรที่เราทำได้ง่ายๆที่บ้านเลย ทีนี้ก่อนทำอ่ะเชอรี่ไปทำ research ว่าจริงๆการเล่นฮูลาฮูปอ่ะมันไม่ใช่แค่การออกกำลังกายนะ แต่ว่าฮูลาฮูปเขามีอะไรมากกว่านั้น คือช่วยในเรื่องของการไหลเวียนของเลือด ช่วยเรื่องของการลดไขมันส่วนเกินที่อยู่รอบเอวเราไปได้ หรือว่าจะเป็นช่วงขาขาด้านหลังขา แล้วก็ช่วงนี้เลยเชอรี่ก็ยังมีตรงนี้อยู่เนาะ ทีเนี้ยสิ่งที่เขาทำคือเขาจะวนรอบเอวของเราใช่ไหมแล้วไป burn ไขมันเขาเรียกว่า burn ไขมันส่วนเกินรอบเอวทำให้เอวของเราเนี่ยมีความกระชับมากขึ้น และจะเห็นหุ่นเป็นหุ่นนาฬิกาทรายมากขึ้นอันนั้นแหละ แล้วก็ที่เขาช่วยเนี่ยก็คือเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อของเรานั่นเองนะคะทำให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยช่วงท้องมีความแข็งแรงมากขึ้น และทำให้น้ำหนักลดคือจริงๆต้องบอกก่อนว่าเชอรี่อยากจะลดน้ำหนักอีกครั้งแบบจริงจัง เพราะว่าก่อนหน้านี้กินแบบไม่เลือกหน้าเลยนะ คือกินเยอะมากกระทั่งที่แบบกินก๋วยเตี๋ยวสองชามในมื้อเดียวอะเพราะฉะนั้นอาทิตย์นี้เราจะทำ ไอ เอฟ พร้อมกับเล่นฮูลาฮูปทั้งหมดเจ็ดวันนะคะ ไปดูว่าสิ่งที่เกิดขึ้นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจะเป็นอะไร ไปดูกันค่ะ
วันนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งนะคะกำลังดูช่องพี่นันนิสาอยู่เลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะมา
มาร์กหน้าไปด้วย คือจริงๆดูทุกคลิปของพี่เขาแล้วก็แบบชอบพี่นัทนิสามากเลย ถ้าเกิดว่าช่วงนี้ถือว่าเป็นโอกาสทองว่าในอีกมุมนึงเนี่ยที่เราได้มาอยู่กับตัวเองมากขึ้นชีวิตมันก็มีเป็นเวลาที่ถือว่าเราได้พักกันเนาะ เดี๋ยวเราจะไป
จะได้รู้ว่าฉีดไปแล้วมันจะเป็น
ในวันแรกกันนะคะ ช่วงนี้รู้สึกว่า ตัวแบบบวมมากอะ นี่ฉันรู้สึกว่าขาตัวเองอะค่อนข้างที่จะใหญ่ขึ้นนะ เพราะเรากินทั้งวันเลย วันนี้เป็นวันที่สองนะคะ ก็ปกติวันนี้จะเป็นวันที่เชอรี่จะต้องออกไปตีแบดกับทุกคน แต่ว่าไม่ได้ไปเพราะว่าติดโควิดนะคะ แล้วก็ถือโอกาสตรงนี้เป็นการฮูลาฮูปเจ็ดวันของเราเลยแล้วกัน แต่พุงมันยังไม่ได้แบบอยู่อะไรขนาดนั้นทำไปวันแรกแต่รู้สึกแบบขัดขัดเอวนิดนึงนะคะ วันนี้วันที่สามวันนี้เชอรี่อยากรีบนิดนึงเพราะว่าจะมีนัดประชุมนะคะต้องรีบทำให้เสร็จก่อน ทำไมชีวิตฉันมันวุ่นวายขนาดนี้
แต่รู้สึกนะว่าแบบเอวมันดูคอดขึ้นตรงอื่นเราอาจจะยังไม่ได้ลดเท่าไหร่นะคะ โอเค วันนี้วันที่ห้าแล้วทุกคน
States have found themselves in difficulty. One of the um, pleasing elements of the report we heard, we heard today was the, the, um, the uh, issue where
พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายของเราแล้วนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเชอรี่ให้ดูหุ่นวันนี้ คือมันก็รู้สึกว่าเป็น shape มากขึ้นนะ โอเค เดี๋ยวไปวันสุดท้ายกันค่ะ last day แล้วค่ะ ก็วันนี้ไปต่อค่ะ คือฉันรู้สึกว่าการที่แบบตบมือแล้วนะไปเรื่อยๆ มันเป็นอะไรที่แบบ มันทำให้เราอะทำได้นานนะ และเพิ่งมาค้นพบตอนประมาณ day ที่ five day ที่ six อะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูหุ่นกันนะคะ ว่าหุ่นเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปยังไงเนาะ ขอไปให้ครบหนึ่งร้อยแบบ โอเค อ่ะ ให้ดูเลย เชอรี่รู้สึกว่าก่อนหน้านี้มันจะมีเหมือนแบบปูดๆออกมาจากตรงนี้ แต่วันนี้คือมันไม่มีแล้วอะอ๋อทุกคนลืมบอกว่าก่อนนอนน่ะเชอรี่จะกินตัวนี้ด้วย เชอรี่จะกินตัวนี้ด้วยสองแคป เดี๋ยวคืนนี้กินให้ดูแล้วพรุ่งนี้เช้าอะมาดูเลยว่าแบบเฮ้ยหุ่นมันปังมากจริงๆนะคะ ก็จะกินตัวนี้ไปเลยสองแคป last day แล้วไปเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ
นี่คือผลของการฮูลาฮูปทั้งหมด เจ็ด วันนะคะ ดูสิ นี่ขนาดนี้เลยนะคะ คือที่คิดว่ามันมี curve ขนาดนี้เห็นปะ ให้ดู curve curve แบบนี้ปึ๊บ ส่วนการทำให้พุงลดขนาดนี้เชอรี่คิดว่าเรากินดีท็อกดูสิ การกินดีท็อกตัวนี้มันเป็นทั้งพรีไบโอติกแล้วก็โปรไบโอติก จะช่วยในเรื่องของการขับถ่ายได้ดีนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการขับล้างสารพิษในร่างกาย แล้วก็มีการดีท็อกทั้งภายในแล้วก็ดีท็อกเลือดของเราด้วยนะคะ ดูสิ ก็ผ่านนะคะ คิดว่าจะทำต่อไปเลย อาจจะไม่ได้ทำทุกวันเหมือนเดิม แต่ว่าก็จะทำต่อไปเรื่อยๆ เพราะว่าดูมัน work กับเราอะแล้วมันก็ไม่ต้องใช้พื้นที่อะไรเยอะมาก ไม่ต้องออกไปข้างนอกด้วยนะคะ เป็นกีฬาที่โอเค
จ้าเป็นไงบ้าง คือต้องบอกว่า เฮ้ยมันน่าทึ่งจริง คือที่น้ำหนักลดอ่ะ มันไม่ใช่แค่การทำฮูลาฮูปเนอะเชอรี่แบบบอกตามตรงเลยว่าฮูลาฮูปไม่สามารถลดน้ำหนักได้จริงจังสองโลขนาดนั้น หลักๆเลยคือเชอรี่คิดว่ามันมาจากการทำ ไอ เอฟ แล้วก็ตอนนี้เชอรี่เพิ่มการกินวิตามินแต่ละวันของเชอรี่เป็นสองโดส คือกินแบบอย่างละแปดแคปต่อวัน เฉพาะอาหารผิวนะ แล้วเชอรี่ก็จะเพิ่มตัวนี้เข้าไป ตัวนี้จากกินวันละหนึ่งแคปกลายเป็นวันละสองแคป เพราะว่าในช่วงที่ทำ ไอ เอฟ เนี่ยอะไรที่แบบเราลดน้ำหนักเยอะๆไวๆแล้วก็ต้องการความ active ของร่างกายอ่ะมันทำให้เราอ่ะจากที่เคยคิดว่าจะมีอาหารครบห้าหมู่อยู่มันหายไปอย่างเงี้ยมันทำให้ร่างกายเราตกใจทำให้เกิดความอยากหิวอยากกินตลอดเวลาเพราะฉะนั้นน่ะเชอรี่ได้มั่นใจว่าพอช่วงที่เราทำ ไอ เอฟ หรือว่าลดน้ำหนักเนี่ยให้กินวิตามินให้เพียงพอนี่ตัวนี้ตัวเนี้ยเชอรี่จะกินไปหกแคปเลยคือปกติเชอรี่กินอยู่แล้วเรื่องของรอยดำรอยแดงจากสิวตัวนี้คือแบบที่สุดจริงๆนะสิวแห้งไวจริงๆแล้วก็เรื่องของภูมิคุ้มกันเนี่ยไข้หวงไข้หวัดแทบไม่เป็นอีกแล้วอะก็จะกินเป็นตัวนี้เลยอย่างนี้เยอะๆอย่างนี้เลยนะคะกินก็คือง่ายๆช่วงนี้คืออัดหนักมากกลัวเป็นโควิด แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้คือหนักมากแปดแคปค่ะคอลลาเจนสายพันธุ์เดียวกับผิวคือร่างกายมันมีคอลลาเจนอยู่แล้วแล้วก็เราอาจจะไม่ได้เติมแบบพวกวิตามินที่ร่างกายเราต้องการเช่นแบบต่อผมต่อผิวอะไรเงี้ยมันทำให้ร่างกายเรารู้สึกอยากอะทีนี้เราก็ต้องเติมในส่วนที่เขาขาดหายไปอะไปให้เพียงพอต่อความต้องการของมันและวิตามินอีกตัวหนึ่งที่เชอรี่ชอบกินเพราะว่าช่วงนี้เชอรี่ใช้สายตาบ่อยสายตาเยอะสายตานานตัวนี้เลยของโอมินส์นะคะพี่เพชรแนะนำมาเออมันรู้สึกจริงๆว่าตาสบายขึ้นสดใสขึ้นรู้สึกไม่ปวดเมื่อยตาเนี่ยตัวนี้เลยนะคะของโอมินส์ไปดูได้ก็ประมาณนี้เลยนะคะสองโลที่หายไปก็ได้หุ่นกลับมาแล้วก็ happy กว่าเดิมด้วยก็คิดว่าการทำฮูลาฮูปเนี่ยมันเป็นการออกกำลังกายที่ง่ายมากๆแล้ววันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะแล้วก็คิดว่าลองเอาไปเป็น challenge ในการออกกำลังกายของแต่ละคนในชีวิตประจำวันแล้วกันวันนี้ไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะบ๊ายบาย